รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาร่วมตอกย้ำความเป็นไทยในตัวคุณกับรายการคนไทยไม่ใส่ดัดจริต ทุกวันพุธบ่ายโมงครึ่งทางททบห้า ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมตอบคำถาม ลุ้นรับบัตรรับประทานอาหารจากห้องอาหารสวนบัว โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลพลาซ่ากรุงเทพ มูลค่าใบละ สองพันห้าร้อย บาท ห้า รางวัล ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย Toyota Fortuner ประสบการณ์ที่เหนือกว่า สไตล์ชีวิตที่เหนือใคร วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พญาชมพูเป็นพระญาติพระวงศ์อีกพระองค์หนึ่งที่ได้เสียสละแรงกายแรงใจร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอย่างถวายชีวิต ทำให้วีรกรรมของท่านนั้นเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านเป็นอย่างมาก ในแต่ละวันจะมีผู้คนแวะเวียนมากราบสักการะอนุสาวรีย์พญาชมพูที่วัดพญาชมพูด้วยความศรัทธาไม่เคยขาด
บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านเก่าแก่ที่ลูกหลานของพญาชมพูได้อยู่สืบทอดมาจากพญาชมพูซึ่งได้อยู่อาศัยในบริเวณนี้มาก่อน
ปัจจุบันมีการอนุรักษ์บ้านเก่าแก่อายุกว่า สองร้อย ปี บ้านหลังนี้ได้รับการสืบทอดมาแล้วหลายรุ่น โดยแต่ละรุ่นนั้นเป็นทายาทโดยตรงของพญาชมพู ซึ่งลูกหลานในแต่ละรุ่นได้ดูแลรักษาบ้านหลังนี้เป็นอย่างดี
พวกเราลูกหลานบ้านพญาชมพูก็รู้สึกปลาบปลื้มและเป็นเกียรติที่พญาชมพูได้มีส่วนร่วมในการกอบกู้เอกราชกับพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อกอบกู้ล้านนาไทยกลับคืนมา
ด้วยความเคารพศรัทธาของลูกหลานที่มีต่อพญาชมพู ดังนั้นไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่เป็นสัญลักษณ์ของพญาชมพู จึงนับได้ว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและเป็นเสมือนตัวแทนของพญาชมพู สมบัติทุกชิ้นที่ได้ตกทอดมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนั้น ทำให้ทุกคนได้ภูมิใจว่าบรรพบุรุษของพวกเขานั้นคือส่วนหนึ่งในการกอบกู้แผ่นดินลพบุรีศรีนครพิงค์ ช่วงคนไทยไม่ลืมตัววันนี้เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า สิ่งที่เราพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับบ้านและทายาทของพญาชมพูนั้น จะเป็นการทดแทนและเชิดชูผู้ที่ทำพระคุณกับแผ่นดินไทยนี้ค่ะ ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน ร่วมสนับสนุนโดยการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า สังคมไทยวันนี้ยังมีเด็กๆอีกมากมายที่ต้องเร่ร่อนอยู่นอกบ้าน ชีวิตที่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดด้วยวิธีการต่างๆ ทั้งขอทานและการเป็นแรงงานเด็ก ดังนั้นเพื่อให้เด็กๆเหล่านี้มีโอกาสเติบโตขึ้น มีที่พักอาศัย มีอาหารครบทุกมื้อ พร้อมด้วยการศึกษา ทางมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กจึงก่อตั้งขึ้น เพื่อให้เด็กเหล่านี้ได้มีโอกาสพัฒนา เช่นเดียวกับเด็กทั่วๆไป
มูลที่สร้างสรรค์เด็กเนี่ยมีการก่อเกิดมาจากคนที่มีความเชี่ยวชาญหลายๆสาขาวิชาชีพมารวมกันที่นี่เป็นที่รู้จักของคนจำนวนมากมีคนเข้ามาช่วยเยอะนะครับและการเอาเด็กมารวมกันโดยไม่ให้ไปพัฒนาข้างนอกเนี่ยมันก็เท่ากับปิดโอกาสของเราวิจารณ์แค่นี้ไม่พอเราต้องเปิดบ้านบ้านผู้หญิงเนี่ยเราต้องการจะเห็นว่าจำนวนไม่ต้องมากนักดูแลให้อบอุ่นได้แล้วก็เรียนสูงที่สุดเท่าจะเรียนได้บางคนจบปริญญาโทจะต่อปริญญาเอกนะครับขณะเดียวกันบ้านเด็กผู้ชายก็เน้นทฤษฎีในหลวงคือเศรษฐกิจพอเพียงเด็กคนนี้ก็จะเรียนรู้ทั้งวิชาการภายนอกคือไปโรงเรียนและกลับมาทำเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ที่ที่ของเรานะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าถ้าเราจะดูแลเด็กเนี่ยจะมัวแต่แบมือขอเงินบริจาคไม่ได้หรอกเด็กต้องเรียนรู้การพึ่งตนเองแล้วก็เติบโตไปได้นะครับ
การแก้ไขปัญหาเด็กเร่ร่อน ไม่ใช่การที่จับคนเหล่านั้นออกจากพื้นที่สาธารณะ หากแต่สังคมต้องเข้าใจ และมองคนกลุ่มนี้เท่ากัน รวมถึงต้องปรับทัศนคติที่ว่า พวกเขาไม่ใช่คนที่มาสร้างปัญหา ต้องเปิดพื้นที่สำหรับพวกเขาด้วย เช่นเช่นเดียวกับที่ครูยุ้ยและครูจิ๋วแห่งมูลนิธิสร้างสรรค์เด็ก ได้เปิดโอกาสให้กับหยิก เด็กที่ถูกทอดทิ้ง และไม่รู้จักแม้แต่ต้นแหล่งกำเนิดของตนเอง
ก็อันนี้ก็เป็นลูกชายอีกคนหนึ่งของที่เราดูแลกันมาจากมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กเนาะเอ่อก็ตอนที่เขาเริ่มเข้ามาเนี่ยมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเลย อายุประมาณสักประมาณห้าขวบได้หยิกชอบงานศิลปะมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอ่ะชอบเพราะอะไร
ชอบไปเอารูปสวยๆจากการ์ตูนมาแล้วก็มาวาด ตั้งแต่นั้นมาเราชอบศิลปะมาเลยนะ บอกครูผมอยากเรียนทางนี้น่าอยากเรียนศิลปะเขาก็เลยส่งให้ผมเรียนครับผมแล้วเดี๋ยวที่เนี้ยเขาให้โอกาสผมในการกลับมาวาดรูปเหมือนเดิม แต่ก่อนในภาพนี้พรุ่งนี้ผมก็วาดตอนสี่ปีที่แล้วนะรอบนี้ก็มาวาดใหม่อีกแล้วแม่
อ่านะคะแล้วก็ทำไมถึงคิดว่าเราอยากจะไอ้ทำไอ้ทำกิจกรรมอันนี้ต่อ
เราอาจจะไม่ค่อยรวยนะอาจจะเป็นคนจนอาจจะเป็นคนไม่มีตังค์ไม่มีบ้านไม่รู้ว่าเป็นคนที่บอกว่ากำพร้าอะไรพวกนี้แต่เราที่สำคัญของชีวิตผมก็คือผมไม่เคยดูถูกตัวเองอันไหนที่เป็นการตอบแทนผู้มีพระคุณหรือตอบแทนสังคมหรือช่วยเหลือผู้อื่นหรือช่วยอะไรเนี่ยเรียกเรียกเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ตอบแทนกับแผ่นดินจริงๆก็คือผมไม่ติดยาเสพติด
อาทิตย์หน้าเรากลับมาติดตามเรื่องราวของหยิกกันต่อนะคะว่าทำไมปมด้อยที่หยิกได้รับจึงไม่ใช่เป็นปมเด่นให้เขาหักเหชีวิตไปในทางที่ไม่ดีแต่กลับผลักดันให้เข้าไปช่วยเหลือสังคมเหมือนอย่างที่เขาเคยได้รับโอกาสจากพ่อแม่ที่บ้านมูลนิธิสื่อสร้างสรรค์เด็กแห่งนี้ ช่วงคนไทยไร้โรคร่วมสนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โรคเบาหวานเป็นโรคเรื้อรังมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มมากขึ้นทุกปีและไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้รวมไปถึงพฤติกรรมการบริโภคที่ไม่เหมาะสมขาดการออกกำลังกายและภาวะเครียดจึงทำให้อัตราของผู้ป่วยโรคเบาหวานเพิ่มมากขึ้น สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ส่งเรามาที่สปสชเขตสี่จังหวัดสระบุรีนะคะมาดูรพสตหลักหกหนึ่งซึ่งที่นี่จะมีนวัตกรรมในการรักษาคนไข้ในขั้นปฐมภูมิซึ่งน่าสนใจทีเดียวค่ะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานมักมีพฤติกรรมการดูแลรักษาบาดแผลที่ไม่เหมาะสมทั้งเท้าและบริเวณผิวหนังของตนเองเพราะไม่สามารถทำความสะอาดได้อย่างทั่วถึงทุกส่วน
อันนี้คือรพสตหลักหกนะครับหลักหกหนึ่งวัดรังสิตนะครับ อันนี้ก็คือณตอนนี้ก็คือเราให้บริการเรื่องของผู้ป่วยทำแผลนะครับ โดยที่เรามีนวัตกรรมของเราในส่วนที่มาให้บริการคนไข้คือ มันจะเป็น ตัวที่สำหรับรองอวัยวะแขนขาสำหรับผู้มารับบริการนะครับ ก็คือสามารถที่จะให้ผู้ป่วยเนี่ยวางพาดเพื่อที่กรณีที่ว่าจะไม่ลงไปสัมผัสตะแกรงหรือภาชนะที่ปนเปื้อนนะครับ ลักษณะที่การใช้อุปกรณ์เรานะครับ ก็คือนำแขนขาหรือบริเวณที่เป็นแผลนะครับ มาวางเพื่อที่จะให้บริเวณอวัยวะเนี่ยไม่สัมผัสตะแกรงที่มีการปนเปื้อน
อันนี้เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหลักหกนะคะ คือแนวคิดนวัตกรรมของเรานะคะ ก็จะเป็นกระจกสองเท้านะคะ ก็คือเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้จะนิยมถ่ายรูปด้วยตัวเองนะคะ เราก็เลยมีแนวคิดว่าปรับเอามากับคนไข้เบาหวานของเรานะคะ ซึ่งเท้าเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ ในผู้ป่วยเบาหวาน เพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องปลายปลายประสาทนะคะ คนไข้จะไม่ค่อยรู้สึกตัวว่าตัวเองมีแผลตรงไหน เราก็เลยมีแนวคิดเพื่อให้คนไข้ได้ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ
ทราบว่าเป็นเบาหวานมา
เป็นมาหกเดือนเองค่ะ ก็ตอนแรกๆก็ไม่ได้มาตรวจค่ะ พอตอนหลังรู้สึกว่าวูบวาบอะค่ะมาตรวจเลยเจอค่ะ
อาการเป็นยังไงคะเบาหวาน
คือว่าเป็นความดันก่อนค่ะ แล้วคราวนี้มาตรวจอีกทีก็เบาหวานขึ้นค่ะ พอน้ำตาลขึ้นมาเจาะเลือดดูค่ะ
ตอนนี้รักษายังไงคะ
ทานยาค่ะ จะมีอสมไปเจาะเลือดแล้วก็ถ้าสมมติปกติก็เราไม่ต้องมาที่อนามัยค่ะ จะมีอสมไปให้ที่บ้าน
ต่อไปค่ะเราจะมาดูสมุนไพรที่เป็นสมุนไพรแช่เท้าค่ะ อันนี้นะคะ เราผลิตมาเพื่อที่จะตอบสนองอาการเกี่ยวกับอาการชาปลายมือปลายเท้านะคะ ซึ่งเป็นปัญหาของผู้ป่วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังค่ะ เช่นเบาหวานนะคะ หรืออาการอื่นๆค่ะที่เกิดจากโรคนะคะ เช่นอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสมุนไพรแช่เท้าค่ะ ซึ่งมีส่วนผสมหลักนะคะ เป็นสมุนไพรที่ ช่วยในการบรรเทาอาการปวดนะคะ แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดค่ะ การ แช่เท้านะคะ เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดบริเวณเท้าค่ะสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการชาปลายมือปลายเท้านะคะ อันนี้ก็จะสามารถแก้ปัญหาได้โดยตรง
ตอนนี้ก็คือเรามีการประชุมนะครับอสมเครือข่ายภาคประชาชนของเราเนี่ยเป็นประจำทุกทุกเดือนนะครับโดยที่จะมอบหมายภารกิจงานแต่ละครั้งนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นอาสามาจาก ชุมชนแต่ละชุมชนค่ะ ก็จะลงตามพื้นบ้านนะคะ คนหนึ่งต่อ สิบห้า หลังคาเรือนค่ะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องไปลงเยี่ยมว่าสมมุติว่ามีผู้ป่วยที่มาไม่ได้เลยนะคะ พวกเราก็ไปให้ความรู้แล้วก็ถามว่าเป็นเพราะอะไรมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่าเหมือนกลัวอะไรอย่างเงี้ย พวกเราเนี่ยก็จะไป เอาเขามาที่อนามัยแห่งนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับนวัตกรรมการจัดยาให้ผู้ป่วยโรคเรื้อรังโดยอสมนะคะสำหรับวัตถุประสงค์ในการดำเนินการตรงนี้ก็คือหนึ่งก็คือเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะคะโดยจะมีอสมของเรานำยากลับไปให้นะคะที่บ้านนะคะและวัตถุประสงค์ที่สองก็คือเพื่อลดความแออัดของการมารับบริการที่รพสตนะคะ
พวกเราทั้งไม่ว่าอสมหรือว่าเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันจัดโครงการนี้ มาตลอด เพราะฉะนั้นแล้ว งบประมาณทางทางที่เทศบาลตำบลหลักหก ได้สนับสนุนไปให้แก่อนามัย วัดนาวง และก็วัดรังสิตของเรานั้น เราทำกันต่อเนื่องเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราจะได้รับ สิ่งที่เราได้ตอบแทนมาคือเข้าไปดูแล ผู้สูงอายุพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหลักหก
เราจะเห็นว่าอสมนั้นได้ทำหน้าที่ประสานงานในการให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่เจ็บป่วยได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียว และถ้าหากท่านผู้ชมมีข้อมูลสงสัยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า สามารถประสานเข้ามาได้ที่หมายเลข หนึ่งสามสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
คงทราบนะครับว่าทุกวันนี้เราใช้ไฟกันเพิ่มขึ้นปีหนึ่งก็ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเมื่อเดือนพฤษภาเนี่ยเราใช้ไฟกันถึง สองหมื่นหกพันเก้าร้อย กว่าเมกะวัตต์นะครับ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นปีละพันกว่าเมกะวัตต์ หลักการในเรื่องของการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยของเรานะครับตระหนักดีในเรื่องเหล่านี้นะครับ และเราก็ดำเนินการในเรื่องของการบริหารจัดการด้านการใช้พลังงาน เพื่อ ลดการใช้พลังงานลงนะครับ เราทำมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็สามารถจะลดการใช้พลังงานลงไปได้มากกว่า สามพัน กว่าเมกะวัตต์ กลยุทธ์ที่เราใช้ในการบริหารจัดการด้านพลังงานนะครับ ก็อาจจะจำกันง่ายๆคือเรื่องของ สาม อ นะครับ เราจะเห็นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์โดยทั่วไป อแรกก็คือเรื่องของอุปนิสัยนะครับ พลังงานส่วนไหนที่เราไม่ใช้นะครับ ก็ช่วยกันนะปิดไฟสักหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงไหนที่เปิดแอร์ทิ้งไว้ไม่มีคนก็ปิดแอร์ซะ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของอาคาร ถ้าเราคำนึงถึงเรื่องของการประหยัดพลังงาน ใช้วัสดุที่สามารถที่จะ ทำให้อาคารประหยัดพลังงานได้ ป้องกันความร้อนได้นะครับ ไม่ต้องใช้แอร์มากเกินไป ตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ที่เราใช้ก็คืออุปกรณ์ประหยัดพลังงาน ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตประเทศไทยของเราเนี่ยก็ได้ดำเนินการในเรื่องเหล่านี้มา จนกระทั่งเราสามารถที่จะออกอุปกรณ์เบอร์ห้ามาแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบสาม รายการนะ ก็เห็นตู้เย็นเบอร์ห้านะครับ เรื่องของเครื่องปรับอากาศเบอร์ห้า พัดลมเบอร์ห้านะครับ เตารีดเบอร์ห้า เหล่านี้เป็นต้นนะครับ การประหยัดพลังงานนะครับ ในเรื่องเหล่านี้นะครับ เราสามารถจะทำได้ เพราะฉะนั้นในการดูแลในการเปลี่ยนหลอดไฟครั้งต่อไปก็นึกถึงหลอด แอล อี ดี นะครับ จะช่วยประหยัดพลังงานได้มากครับ
ช่วงคนไทยหัวใจเกษตร ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ ปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้เราจะพาไปลุยไร่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ปลูกเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เรามีเคล็ดลับและความรู้มาฝากเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มปริมาณและคุณภาพให้กับข้าวโพดค่ะ ช่วงหยอดเมล็ดพันธุ์นั้นควรใช้ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 หรือ สิบหก สิบหก แปด ในดินที่ไม่สมบูรณ์แต่ถ้าหากปลูกในดินเหนียวต้องใช้ปุ๋ยสูตร ยี่สิบแปด สิบสอง แปด หรือ ยี่สิบ สิบห้า เพื่อเร่งรากของข้าวโพดให้เจริญเติบโต ช่วงระยะทำรุ่นนั้นควรใส่ปุ๋ยในช่วงที่ต้นข้าวโพดมีอายุ สามสิบ วัน หลังจากการงอกควรใช้ปุ๋ยยูเรียสูตร สี่สิบห หกศูนย์ศูนย์ หรือ สามสิบศูนย์ศูนย์ บวก สิบสอง เอส เพื่อช่วยเร่งต้นและควบคุมการออกดอกหัวของข้าวโพด โดยใช้ปุ๋ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ นอกจากจะนำเคล็ดลับดีๆมาสู่ท่านผู้ชมแล้วนะคะ ยังเสริมความสุขให้กับท่านผู้ชมกันถึงที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ด้วยการมอบคอนเสิร์ตหมอลำพื้นบ้าน นำทีมโดยไหมไทยหัวใจศิลป์ค่ะ
แจกเด้อปุ๋ยลุงอรุณเด้อ นี่เอาแจกอีกอ่ะ ครับพี่น้องมีน้ำใจมากผมก็มีน้ำใจไปคือกัน
ต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณที่นำเคล็ดลับดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ช่วงคนไทยชวนเที่ยวร่วมสนับสนุนโดย บัตรกดเงินสด เค เอ็กซ์ Press Cash มีไว้อุ่นใจให้คุณยิ้มได้ในทุกช่วงโอกาสของชีวิต คนไทยชวนเที่ยววันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่เซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวนะคะ มาพบกับอีกหนึ่งเมนูที่ทางมูลนิธิเตียงจิราธิวัฒน์ได้ส่งเสริมให้ชาวบ้านนั้นมีรายได้กับข้าวสังหยดค่ะ และวันนี้นะคะที่อิงพาท่านผู้ชมมาพบกับคุณสุภัตราที่ห้องอาหารสวนบัวก็เพราะว่าความพิเศษของข้าวสังหยดนี่แหละค่ะ และข้าวสังหยดมันคืออะไรล่ะคะ
ก็ข้าวสังหยดเนี่ยได้รับการวิจัยมาแล้วนะคะว่าเป็นข้าวที่มีวิตามินสูงโปรตีนสูงมากกว่าข้าวอื่นๆทั่วไปนะคะแล้วนอกจากนี้ข้าวสังหยดก็เป็นข้าวพันธุ์แรกของประเทศไทยที่ได้รับ จี ไอ ด้วย จี ไอ ก็คือสินค้าที่บ่งบอกภูมิศาสตร์ทางภูมิศาสตร์นะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจอันหนึ่งของคนไทยด้วยนะคะ ค่ะนอกจากข้าวสังหยดนะคะมีจำหน่ายที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นนะคะก็ทางห้องอาหารสวนบัวนะคะของโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนะคะก็ได้จัดเมนูพิเศษนะคะมีข้าวสังหยดนะคะผัดน้ำพริกหนุ่มแล้วก็ข้าวสังหยดผัดมันปูด้วยนะคะก็ไว้ให้ท่านผู้ชมได้มาลิ้มลองกันค่ะ
นอกจากเมนูข้าวสังหยดวันนี้ที่ทางโรงแรมเซ็นทรัลได้เตรียมไว้ที่จะเสิร์ฟกับท่านผู้ชมนะคะ ก็ยังมี signature นะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่เรียกว่ามาที่ห้องอาหารสวนบัวแล้วต้องสั่ง ไม่ว่าจะเป็นนี่ค่ะกุ้งซอสมะขาม กุ้งสโลง แกงกะหรี่น่องแกะ ยำส้มโอกุ้งสด ต้มยำทะเลทอง เห็นเมนูอาหารแบบนี้เลยอยากลองลิ้มรสอาหารจากฝีมือของสวนบัวแล้วใช่ไหมคะ ง่ายๆค่ะ กดดอกจันสามสามหกศูนย์แปดแปดแล้วโทรออกนะคะ คำถามประจำสัปดาห์นี้มูลนิธิที่สนับสนุนข้าวสังหยดคือมูลนิธิใด หนึ่ง มูลนิธิเตียงจีราธิวัฒน์ สอง มูลนิธิสื่อสร้างสรรค์ สาม มูลนิธิชัยพัฒนา เฉลยคำถามจากสัปดาห์ที่แล้ว ข้าวสังหยดเป็นของจังหวัดใด คำตอบที่ถูกต้องคือข้อหนึ่ง จังหวัดพัทลุง และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้งห้าท่าน ที่ได้รับบัตรที่พักจากเซ็นทรัลแกรนด์พระตำหนักพัทยา รายชื่อผู้โชคดี คุณทวีชัยวิชัยดิษฐ์ชลบุรี คุณเกรียงไกรทองกรกรุงเทพ ดรชุมพลนาคเกิดอุตรดิตถ์ คุณวลัยพรสัพพนาวินกรุงเทพ คุณทศวสนะ คิมพิมโกวิท สิงห์บุรี ห้าท่านผู้โชคดี พบกับรายชื่อในสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณบรรยากาศสวยๆที่ทำให้เราได้มาพบกันแบบนี้นะคะ Swissotel Le Concorde ถ้าหากต้องการติดตามรับชมรายการย้อนหลัง เข้าไปดูได้ที่แฟนเพจคนไทยไม่ใส่ดัดจริต หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Eing Eing ดอท คอม ค่ะ แล้วกลับมาร่วมตอกย้ำความเป็นไทยในตัวคุณกันได้ใหม่ในวันพุธหน้า เพื่อที่ว่าคุณจะได้กลายเป็นคนไทยที่ไม่ใส่ดัดจริตอีกต่อไป สวัสดีค่ะ